สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูที่ดินอีกแล้วครับ อีกเป็นที่ดินแบ่งล็อกนะครับ อยู่ บ้านคอนสายนะครับ ตำบลโนนโหนน อำเภอวารินชำราบนะครับ เลย ก้าวหน้าไก่สดมายูเทิร์นแรกนะครับ กลับรถแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าตรง วัดบ้านคอนสายนะครับ เข้ามาไม่ถึงสามร้อยเมตรนะครับ แล้วก็จะมีแยกให้เลี้ยวขวาเข้ามาประมาณสองร้อยเมตรเข้ามาเส้นนี้นะครับ แล้วก็ เข้ามาจะเป็นถนนที่ เป็นแปลงที่ดินที่ จะขายนะครับ เป็นแบ่งล็อก มีอยู่สี่ สี่แปลงนะครับ แบ่งเป็นสี่แปลง มีแบ่ง ถนน ด้านหน้ากว้างห้าเมตรนะครับ เดี๋ยวยังไงส่งรูปแปลงให้ดู อีกทีหนึ่งใน Facebook นะครับ ถนนสาธารณประโยชน์ตรงนี้กว้างห้าเมตรนะครับ แล้วก็จะมี แปลงตรงนี้แปลงที่หนึ่งเนี่ยจะงานกว่านะครับ และ แปลงที่สองก็จะประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ตารางวา จนถึงแปลงด้านในในสุดนี้ ก็อยู่ไม่ไม่ไกลจาก บริษัทก้าวหน้านะครับ อยู่ใกล้ๆอันนี้มองมองไม่เห็นนะครับใกล้ป่าไปหน่อย นะครับบริษัทก้าวหน้าก็จะตรงตรงไปทางฝั่งนี้นะครับ แล้วก็จะย้อนมา นี่เป็นทางที่เราเข้ามานะครับ ก็โอเคนะครับก็สวยถือว่าใช้ได้ นะครับ เดี๋ยวยังไงรอติดตามใน Facebook ต่อไปนะครับ